สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีตุลในช่วงพระราหูย้ายกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พระราหูย้ายในวันที่ 30 มีนาคมปี 65 นะคะ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีกันเลยค่ะ ย้ายจากราศีพฤษภไปเข้าสู่ราศีเมษกันนะคะ การย้ายพระราหูครั้งนี้ค่ะ เป็นการย้ายที่มีความสำคัญมากนะคะ ต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีค่ะ จะส่งผลมากส่งผลน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลต่างกันออกไปนะคะ ทุกๆ ครั้งที่พระราหูย้ายจะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทั้งพระราหูฝ่ายดีและพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ถ้ารู้จักพลิกแพลงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดค่ะ รวยแบบไม่รู้ตัวกันเลยนะคะ ด้านฝ่ายดีนะคะ จะส่งผลต่อความเฉลียวฉลาดค่ะ การพลิกแพลงเอาตัวรอดเก่งนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีค่ะ มีเสน่ห์ในการค้าขายค่ะ มีวิธีแก้ไขปัญหากลยุทธ์เคล็ดลับใหม่ๆนำสมัยกว่าใครนะคะ จนบางทีนะคะล้ำกว่าใครๆด้วยซ้ำไปนะคะ มองการไกลค่ะ มีความคิดมีการวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอนะคะ ทั้งธุรกิจต่างๆ ออนไลน์ด้วยก็ทำได้ดีค่ะ การงานที่ทำกันเป็นทีม งานทางไกล งานต่างประเทศก็ดีนะคะ งานการแสดงต่างๆ ดังปังมากๆค่ะ งานสีเทาจะโดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ที่ต้องให้ระมัดระวังจะส่งผลต่อการรุ่มหลงมัวเมาค่ะ ความเชื่อความคิดเข้าข้างตัวเอง ขาดสติขาดการไต่ตองก่อนทำเด่นมากค่ะ เวลารักก็รักมาก ชอบก็ชอบมากมาย หลงก็หลงมากจนเกินไปค่ะ ส่วนมากจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเสมอนะคะ เอาอารมณ์นำทางค่ะ นิสัยก็กวนๆอยู่นะคะทำอะไรก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรอกค่ะ ผิดฝาผิดแปลกจากชาวบ้านไปหมดค่ะ พระราหูจะส่งผลในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่การย้ายพระราหูในครั้งนี้จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง 12 ราศีมากกว่านะคะ แต่ละราศีก็แตกต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับชาวตุลนะคะจะเด่นมากค่ะ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีความผันผวนในเรื่องของคู่ครองคนรักเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ ทั้งเรื่องคู่ครองคนรัก ทั้งเรื่องงานใหม่ๆ ความสดใสความร่าเริงด้วยนะคะ เป็นช่วงที่หลีกหนีจากเรื่องของคู่ครองไม่ได้เลยนะคะ ชาวตุลคะ หัวใจจะเป็นสีชมพูค่ะ ฟุ้งฟิ้งมากนะคะ มีความกระปี้กระเป๋าพุ่งพล่านค่ะ หัวใจอยากจะมีความรัก หัวใจกระชุ่มกระชวยอ่อนต่อวัยเลยนะคะ ทำตัวมีเสน่ห์นะคะ รักสวยรักงามชอบแต่งตัวค่ะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆกันนะคะ และก็ชอบเที่ยว และก็ชอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนล่ะค่ะว่ามีแรงดึงดูดทางเพศเข้ามามากเป็นพิเศษเลยนะคะ และในจุดนี้ล่ะค่ะที่จะส่งผลดีต่อคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่มากที่สุดเลยล่ะค่ะในช่วงนี้ แต่ว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วนั้น ก็ขอให้ระมัดระวังเกณฑ์นี้ด้วยนะคะ จะเกิดลักซ้อนให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ก็มีเกณฑ์เข้ามาค่ะ ก็เลยต้องเตือนกันไว้ก่อนนะคะ อาจจะปวดหัวนะคะ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงกันอยู่พอสมควรค่ะ พระราหูจะส่งผลให้เกิดความรุ่มหลงได้ง่ายๆด้วยนะคะ ลุ่มหลงในทุกๆเรื่องค่ะ รุ่มหลงตามกิเลสในหัวใจ ในแต่ละคนมีโดยเฉพาะนะคะ กับต่างเพศนะคะ ระวังให้ดีทั้งชายและหญิงนะคะ จะทำอะไรก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ อยู่ในศีลกินในธรรมนะคะ อย่าชะล่าใจละค่ะ อย่าคิดว่าจะรอดไปง่ายๆนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกับน้ำมันใกล้ไฟนั่นแหละค่ะ คิดว่าจะรอดเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาได้นะคะ จริงๆแล้วกิเลสความรุ่มหลงนะเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ เจอหน้าได้กลิ่นนิดๆหน่อยๆ ไฟในตัวมันลุกโชยขึ้นมาเลยละค่ะ ระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ต้องห่วงเป็นพิเศษละค่ะ ส่วนคนโสดหรอกนะคะ ไม่ห่วงเลยค่ะ เป็นทีของเขาเลยละค่ะ คนโสดนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายค่ะ เวลาไปเที่ยวไปกินไปดื่มนะคะ ก็ให้ระมัดระวังจะติดเด็กเอาได้ง่ายๆนะคะ ระมัดระวังจะโดนเด็กหลอกด้วยนะคะ อย่าได้ฉายาว่าชาวตุลสายเปย์นะคะ แล้วไปเทคนที่บ้านก็แล้วกันนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ จะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณวุ่นวายกันใหญ่เลยล่ะค่ะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวและรักษาจิตใจตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ สังเกตนะคะ ใจตัวเองดีๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา เริ่มที่จะผันผวนนะคะ ปั่นป่วนฮอร์โมนในร่างกายก็พุ่งพล่านขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ โชคยังดีที่พระราหูไม่ได้ส่งผลโดยตรงนะคะ เฉียงๆนะคะ เลยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ และก็ยังมีสติ มีคนช่วย มีผู้หลักผู้ใหญ่เตือนสติอยู่นะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ พระราหูท่านมีกำลังสูงจริงๆค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ และพระฤหัสเองก็ส่งตรงมาด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าถึงยังไงนะคะ จุดนี้คงต้องบอกว่าให้ตั้งสติกันให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ ชาวตุลก็ได้แค่เตือนไว้ก่อนนะคะ และบุญบารมีเก่าๆนะคะ จะยังคงช่วยค่ะ หากบุญเยอะอยู่นะคะ จะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นนะคะ จะยังคอยช่วยดึงสติคุณไว้ได้อยู่นะคะ หรือไม่ก็ถ้าจิตใจคุณเข้มแข็งจริงๆนะคะ และมีมากพอตัวอยู่นะคะ จะต่อต้านแรงดึงดูดความลุ่มหลงนี้ได้ค่ะ มาถึงจุดๆนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ชาวตุลทุกคนนะคะ หรือทุกช่วงวัยนะคะ ที่จะเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กอยู่ก็จะติดเพื่อนติดเกม ติดเที่ยว ชอบเล่น และก็ดื้อๆซนๆค่ะ ส่วนวัยเกษียณไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ และก็น้อยเนื้อต่ำใจกับลูกหลานบริวารที่เขาไม่เหลียวแล มีงอนงอนง้อๆกันอยู่นั่นแหละค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ จุดนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าด้านการงานดีขึ้นนะคะ ชาวตุลการงานมีการขยับปรับตัวดีขึ้นค่ะ และดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะ เข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะ จะทำให้การงานมีความมั่นคงดีมากค่ะ มีการมีงานทำนะคะ สามารถสร้างรายได้ สร้างหลักปักฐานในชีวิตได้มั่นคงได้ดีค่ะ พระราหูในด้านดีๆ ก็มีเช่นกันนะคะ อย่างเช่นไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางได้ดีค่ะ ยิ่งด้วยแล้วพระราหูส่งผลดีจะมีความเฉลียวฉลาดในการมองหาโชคลาภนะคะ และก็แสวงหาโอกาสดีๆเข้ามาแก่ตัวคุณค่ะ มีความคิดมีไอเดียริเริ่ม อยากจะลงทุน อยากที่จะขยับขยาย อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ซ้ำซากไม่จำเจ มีความฝัน มีเป้าหมาย อยากที่จะมีความสำเร็จ อยากที่จะมีเงินมีทอง อยากที่จะมีรายได้มากๆ อยากมีหน้าที่การงาน อยากมีหน้าตาทางสังคม ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ ชาวตุลจึงมีความมุ่งมั่นมากในการทำงาน และก็แสวงหาโอกาสไปเรื่อยๆ ติดต่อเพื่อนฝูง รู้จักถามไถ่กันถึงเรื่องงาน ลีลาท่าทางการเอาตัวรอดในเรื่องของการทำมาหากินนี้สบายหายห่วงได้เลยล่ะค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้นะคะ พระราหูนั้นนะคะ นอกจากจะบ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาด แล้วก็ยังบอกถึงความเจ้าเล่ห์อีกด้วยนะคะ จุดนี้ไม่ได้บอกว่าชาวตุลเป็นคนเจ้าเล่ห์นะคะ เพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของพระราหูในด้านนี้ท่านก็มีเหมือนกันค่ะ และจุดนี้ล่ะค่ะจะทำให้ชีวิตชาวตุลนะคะ หากมุ่งหวังในสิ่งใดแล้วก็มักจะมองแค่ผลลัพธ์นะคะ โดยที่ไม่สนใจวิธีการที่จะไปถึงจุดนั้นหรอกค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวอยู่พอสมควรนะคะ คือถ้าใช้ให้ถูกงานถูกที่ก็ดีค่ะ แต่หากใช้ผิดงานผิดเวลาก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ กำลังจะชี้ให้เห็นว่าการทำธุรกิจร่วมกันกับคนอื่น ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากเสียผลประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ถ้าจะเติบโตก็ต้องเติบโตไปด้วยกันค่ะ หรือว่าเสียต้องเสียเท่าเทียมกันนะคะ จึงจะเดินคู่กันไปได้ ไม่ได้บอกว่าชาวตุลจะเอารัดเอาเปรียบใครค่ะ หรือจะมีใครเอาเปรียบชาวตุลนะคะ แต่ก็อยากจะแนะนำว่าหากมีการร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าทำอะไรก็ตามที่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ 1 ค่ะ ขอให้ save ตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะ 2. ตกลงให้ชัดเจน อย่าคลุมเครือค่ะ อย่าทำอะไรที่ไม่มีหลักฐาน ขอให้มีหลักฐานให้ชัดเจนไว้ก่อนนะคะ ที่พูดเช่นนี้ก็เพราะว่าจะมีโอกาสอยู่นะคะ ที่จะเกิดการผิดใจกันกับเพื่อนค่ะ หรือผู้ร่วมงานร่วมผลประโยชน์นั่นแหละค่ะ ก็มีอยู่นะคะ และแน่นอนล่ะค่ะว่างานนั้นจะดีขึ้น แต่ว่าลักษณะงานส่วนใหญ่ก็มักจะต้องใช้การซิกแซงเอาตัวรอดนะคะ ลัดขั้นตอนไม่เป็นไปตามหลักปกติสักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องได้ใช้ไหวพริบมากขึ้นพอสมควรนะคะ แต่ถ้าทำได้ก็ดีค่ะ อยู่ตรงที่ว่าผลลัพธ์นั้นได้เร็วและได้มากนั้นล่ะค่ะ อีกทั้งนะคะ ความคืบหน้าของการงานค่อนข้างที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะ รับรองเลยล่ะค่ะว่าการเงินนั้นมีไหลเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ให้ระมัดระวังจะได้เสียไปกับการรุ่มหลงอะไรจนเกินไปนั้นนะคะ อย่างเช่นการเที่ยว การชิม การช็อป และก็การใช้พวกนี้ล่ะค่ะ หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะ แต่บางท่านก็ดีหน่อยนะคะ ไปซื้อของเก็บไว้อย่างเช่นทอง accessory ค่ะ อย่างเช่นกระเป๋าเครื่องประดับพวกนี้ล่ะค่ะ จุดนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะ ถ้าหากคุณซื้อมาแล้วเก็บไว้เองค่ะ ยกเว้นว่าซื้อมาแล้วเอาไปมอบของขวัญให้กับคนอื่นๆ อย่างเช่นเด็กๆ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้ลาภอยู่นะคะ และครอบครัวตัวเองก็ยังให้การเกื้อหนุนในเรื่องของการของงานได้ดีอยู่ค่ะ ก็ขอแนะนำว่าอย่าดื้อจนเกินไปนะคะ พระราหูส่งผลอยู่ค่ะ ส่วนมากก็จะชอบดื้อชอบเถียงนั่นละค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแทบจะเอาเท้าก่ายหน้าผาก หนักกว่ามือก่ายหน้าผากอีกนะคะ ก็บอกยากบอกเย็นซะเหลือเกินนะคะ ก็พยายามอดทนเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ ถึงแม้เขาจะบ่นๆหน่อยนะคะ แต่เขาก็คอยช่วยเหลือ คอย support คุณดี ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการของงานได้ดีอยู่ค่ะ หรือใครที่อยากจะมีบ้าน อยากจะทำบ้านเขาก็ช่วยดีอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนก็ใจออกนะคะ อยากจะย้ายบ้านย้ายงานไปหาที่ทำงานใหม่ๆ ก็สามารถที่จะทำได้อยู่นะคะ หากจะทำจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆนะคะ ก็อยากจะให้อยู่ที่เดิมไปก่อนค่ะ พยายามอดทนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเองค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะย้ายไปที่ใหม่นะคะ ก็จะต้องไปเจอเหตุการณ์แบบเดิมๆนี่แหละค่ะ ปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ชาวตุลคะพระราหูย้ายครั้งนี้นะคะ ให้รักษาเนื้อรักษาตัวค่ะ พยายามไม่ให้เกิดเรื่องรักซ้อนซ่อนเรื่อง เรื่องมือที่3เข้ามานะคะ ก็คงไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลแล้วล่ะค่ะ การเงินก็ดี การงานก็ดีอยู่ค่ะ พยายามทำงาน เน้นการใช้สมอง เน้นการใช้การพลิกแพลงนะคะ ใช้ไหวพริบให้เยอะๆก็แล้วกันค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกล่อให้นำเงินไปลงทุนนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายต่อเรื่องของการเงินของคุณได้ค่ะ พยายามคุยข้อตกลงให้ดีๆก่อน หรือทำอะไรก็ขอให้มีหลักฐานเข้าไว้นะคะ ให้ระมัดระวังจะมีปัญหามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็พยายามอย่าดื้อมากก็แล้วกันนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ งานมั่นคงค่ะ มีการร่วมหุ้นลงทุนเพิ่มเติมขยับขยาย ผลของการย้ายของพระราหูในครั้งนี้บอกว่าคนโสดได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเองนะคะ ฝากไว้ให้คิดไว้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พระราหูย้ายในครั้งนี้ในวันที่ 30 มีนาคมนะคะ 65 ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ของพระราหูย้ายกันนะคะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปค่ะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากติดตามดวงรายเดือนของเดือนมีนาคมใน EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีตุลที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน